สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงในคลิปนี้เราอยู่ด้วยกันกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ จันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จากปากกัน กันตถาวร รู้จักเพราะจุดนี้ กัน กันตถาวรพูดเองรู้จักกับ ดิไอคอนกรุ๊ป ได้ยังไง พิธีกรดังกัน กันตถาวรค่ะ ได้เผยถึงการได้รู้จักและเข้าร่วมงานกับ ดิไอคอนกรุ๊ป ว่าผมได้รู้จัก ดิไอคอนกรุ๊ป ต้นเหตุจากคุณภรรยาคือคุณพลอย ผมเลยมานั่งศึกษาพบว่าคือบริษัทที่ขายของออนไลน์ เลยมานั่งเริ่มดูข้อมูล และพบว่าขายสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริม และมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์เลย และเนื่องจากที่คุณพลอยเรียนรู้เรื่องของธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว ส่วนผมก็จบด้านการตลาดมาด้วยเช่นกัน เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมัน work นี่นา work จนคนไม่มอง จริงแล้วถ้าคนมองเห็นก็จะรู้ว่ามันคือธุรกิจที่ตอบโจทย์สำหรับคนในยุคนี้อย่างยิ่ง ซึ่งได้ คิว ซี คุณภรรยาเรียบร้อยแล้ว ได้มา recheck อีกครั้ง ผมก็มีจับผิดแต่ไม่มีอะไรให้จับผิด จะดีไม่ดี ผมเหมือนหน่วยจับผิดของบ้าน โอเคมันถูกก็ติ๊กถูก มันก็เป็นที่มาว่าอยู่มาวันหนึ่งต่อสายคุยกันกับพี่พอ